นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตมัคคะพลัตโถ จะอิเจตัง เทวาวันทาเจ้าทั้งหลายสว่างทั่วผืนธรณีพิภพอาจารย์ ท่านที่แนะนำทำนาสุภะอุชยามิพุทธัสสะ วิษณุกรรมเจวะอรุมมหาชัยชุมพล เจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
สมควรพร้อมน้อมพนมมือพร้อมกันครับ
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ
พิธีน้อมไหว้พร้อมกันครับ
รอง เอวเมวะอิโตทินังเปตา
ในเขตมณฑลพิธีดังกล่าว ประกอบพิธีถวายเครื่องราช ตรงหน้า วันทยหัตถ์ ตรงหน้า วันทยหัตถ์ ถวายแผ่นดิน เป็นต้นทุน แด่ศาสนาสมณะ พระศาสดาฝากไว้ ให้พวกเรา นี่คือ พระราชปาฏิหาริย์ พระราชปาฏิ
ซึ่งเป็นวันมหามงคลยิ่งนี้ ข้าชุมนุมพร้อมใจกันณที่นี้ เพื่อ พระอารามหลวงแห่งนี้ ยิ่งทางประวัติศาสตร์ เวลาที่พระองค์ ทรงหารเป็นเวลา จึงได้กรีธาทัพถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2311 ทรงพระนาม